สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส ได้นำกระบวนการเชื่อมประสานให้เกิดนักสร้างเสริมสุขภาพจากทุกวิชาชีพ ขยายเป็นภาคีเครือข่ายทั่วประเทศ และสนับสนุนการสร้างสหวิทยาการส่งเสริมสุขภาวะ โดยภาคอีสานครอบคลุม 20 จังหวัด มีภาคีเครือข่ายที่เข้มแข็งมากกว่า 2,000 คน จนนำไปสู่การจัดงานมหกรรมไทยอีสานสานสุข โฮมแฮงเบิ่งแยงสุขภาวะ เพื่อโชว์แชร์เชื่อมองค์ความรู้และนวัตกรรมสุขภาวะ ผู้จัดการกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ สสส ระบุว่า ภาคอีสานมีอัตราผู้ป่วยจากกลุ่มโรค NCD สูงเป็นอันดับต้นๆ จังหวัดมหาสารคาม มีอัตราการเสียชีวิตจากโรคเบาหวานเป็นอันดับหนึ่ง รองลงมาคือจังหวัดขอนแก่น
กระบวนการทางด้านการแพทย์การสาธารณสุขดั้งเดิมที่เรามีระบบบริการที่ต้องถือว่าแข็งแรง ก็เริ่ม ไม่ใช่คำตอบละจำเป็นต้องปรับกระบวนการที่จะแก้ปัญหานี้จากต้นน้ำสสเองที่เกิดมาก็เข้ามารับบทนี้ บทที่จะชวนทุกภาคส่วนมาเป็นเจ้าภาพในการสร้างสุขภาพ ใช้สหวิทยาการต่างๆ นอกเหนือจากเรื่องสุขภาพ หรือว่าสาธารณสุขเองด้วยซ้ำนะครับทำยังไงให้ต้นตอของการที่จะคนสุขภาพไม่ดีนะไม่ว่าเรื่องของพฤติกรรมต่างๆ เรื่องของปัจจัยเสี่ยงต่างๆที่รับเข้าไปปัจจัยเสริมที่น้อยนะครับ หรือว่าเรื่องของสิ่งแวดล้อมที่มัน คุกคามเนี่ยลดลง ฉะนั้น เราเลยมีสิ่งที่เรียกว่าภาคีสร้างเสริมสุขภาพนะครับ ที่เราชักชวนคนทุกหมู่เหล่าทุกสาขาอาชีพทุกกลุ่ม มาร่วมกันแก้ปัญหาสำคัญของสุขภาพยุคใหม่ครับ
ภาคีเครือข่ายสร้างเสริมสุขภาพภาคอีสาน ชูประเด็นนำร่องสู่การแก้ไขสุขภาวะใน 4 ประเด็น เกี่ยวข้องกับเกษตรอินทรีย์ ผู้สูงอายุ เด็กเยาวชน และการจัดการขยะ มีหลากหลายองค์ความรู้และนวัตกรรม ที่แต่ละท้องถิ่นนำมาแลกเปลี่ยนกัน เช่น โรงเรียนผู้สูงอายุเพื่อการเรียนรู้และนวัตกรรม ตำบลบ้านกง อำเภอหนองเรือ จังหวัดขอนแก่น พัฒนาศักยภาพผู้สูงอายุให้สูงวัยอย่างสูงค่า เปิดโรงเรียนมาตั้งแต่ปี 2560 มีหลักสูตรหลักด้านอาหารปลอดภัย สร้างอาชีพมีรายได้ การออกกำลังกายด้วยนวัตกรรมของท้องถิ่น การออม และการเป็นอาสาสมัครชุมชน กลุ่มโหนดจังหวัดกาฬสินธุ์ ผลิตถ่านชีวภาพไบโอชาใช้เองในกลุ่มกว่า 60 ครัวเรือน เป็นวิธีจัดการขยะอย่างมีประสิทธิภาพ โดยการนำเศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร เผาด้วยกระบวนการจำกัดอากาศแทนการเผากลางแจ้งที่ก่อมลพิษ ถ่านที่ได้นำไปบำรุงดินทำเกษตรอินทรีย์ ภาคีเครือข่ายด้านสุขภาวะจังหวัดเลย ขับเคลื่อนเลยเซฟตี้ฟู้ดหรือ LSF รวมกลุ่มคนที่รักเกษตรอินทรีย์ ชอบอาหารปลอดภัย และอยากดูแลสุขภาพ สร้างมาตรฐานอาหารปลอดภัย ชูการผลิตอาหารปลอดภัยราคาจับต้องได้ เตรียมพร้อมสังคมผู้สูงอายุที่มีสุขภาพดี ส่งเสริมการปลูกผักเคลปลอดสารที่มีโปรตีนสูงย่อยง่าย กินเสริมแทนเนื้อสัตว์ได้
พวกเราก็เลยรวมกลุ่มคนที่รักเกษตรอินทรีย์ ชอบอาหารปลอดภัยอยากดูแลสุขภาพนะคะ แล้วเราก็ได้รับการสนับสนุนจากทางสสส ในอนาคตนะคะ จะเป็นจังหวัดที่มีอาหารปลอดภัยทั้งผู้มาเยือนทั้งคนเมืองเลยนะคะ เหมือนสโลแกนที่ว่ามาเมืองเลย1คืนอายุยืน1ปี
ในระดับชุมชน มีองค์ความรู้นวัตกรรมเกี่ยวกับการดูแลและพัฒนาสุขภาพอยู่เป็นจำนวนมากทั้ง 4 ประเด็นหลักแต่ขยายผลน้อย เช่นการจัดการขยะ ดร.ปทุมทิพย์ ม่านโคกสูง นายกสมาคมพัฒนาประชาสังคมไทยสกล ภาคีเครือข่ายด้านการจัดการขยะอย่างยั่งยืนเปิดเผยว่า ข้อเสนอหลักอยากให้หน่วยงานรัฐเข้ามาเป็นเจ้าภาพช่วยขับเคลื่อนงาน เตรียมสรุปรวมกับข้อเสนออื่น ส่งต่อให้สสส.นำเสนอในระดับนโยบายต่อไป
รัฐคือคนที่อยู่ใกล้ชิดประชาชนมากที่สุดคือท้องที่ท้องถิ่นคืออปท.อปท.จะต้องลงเข้ามาคลุกกับชุมชนในเรื่องของการจัดการขยะที่เป็นเรื่องสำคัญเพราะมันเป็นนโยบายระดับประเทศระดับจังหวัดจะต้องเข้ามาเป็นเจ้าภาพหลักที่จะต้องนำขบวนในการทำเพราะชาวบ้านในภาคอีสานยังไงก็ต้องรอฟังหัวหน้าอยู่ดีเมื่อไหร่หัวหน้าพาทำชาวบ้านก็จะทำตามดังนั้นหน่วยงานภาครัฐถือว่าเป็นหัวหน้าหลักเป็นเจ้าภาพหลักที่จะต้องพาชุมชนทำไปแล้วต่อเนื่องแล้วก็ยั่งยืนด้วยข้อเสนอเชิงนโยบายวันนี้เป็นข้อเสนอจากทุกภาคส่วนในอีสานเราจะรวบรวมและเสนอต่อสสส.เพื่อผลักดันให้สสส.ได้นำเสนอต่อกระทรวงส่วนกลางผู้มีส่วนเกี่ยวข้องได้รับผิดชอบ
มหกรรมไทอีสานสานสุข โฮมแฮงเบิ่งแยงสุขภาวะ เป็นเวทีสำคัญที่ช่วยสื่อสารเพิ่มความรอบรู้ด้านสุขภาพสู่สาธารณะ ทำให้เห็นการเสริมแรง สร้างพลังภาคีเครือข่าย ให้สามารถปรับพฤติกรรม และสร้างสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อสุขภาพ นับเป็นกระบวนการขับเคลื่อนสังคม เสริมการแก้ไขปัญหาสุขภาวะอย่างมีประสิทธิภาพ